สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้เราอยู่กันในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Next Move ค่ะ เรามาดูกันว่าใครคนนั้นของคุณในเชิงความรักความสัมพันธ์เนอะเขาจะ action ทำอะไรต่อไป วันนี้เปิ้ลมาทำเนี่ยในช่วงตรุษจีนพอดีเลยก็เลยเอาสีส้มสดใสนะมาเป็นไพ่ในการที่เราจะดู nextmove ครั้งนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ หวังว่าเรื่องราวมันจะสดใสตามไพ่นะคะ ใครยังไม่เคยดู nextmove เป็นการดูความสัมพันธ์ของคนสองคนเนอะถ้าเกิดคุณมีคนในใจคุณอยากรู้ว่าเขาจะ action ยังไง บางคนเป็นแฟนกันทะเลาะกันไปเฮ้ยเขาจะมาง้อเราไหมนู่นนี่นั่น ได้หมดเลยดูได้ทุกสถานะ ลองดูค่ะคลิปนี้เป็น random หรือ collective นะ เพราะฉะนั้นเราไล่ดูไปก่อนว่าเดี๋ยวเปิ้ลจะพูดถึงเรื่องราวสถานการณ์เนาะดูซิว่าวันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใคร ถ้าเกิดเรื่องราวที่เขาพูดเนี่ยมันตรงกับเรื่องราวของคุณ แปลว่าวันนี้เป็นไพ่ของคุณค่ะ คุณสามารถดูต่อไปได้ว่าคนคนนั้นของคุณเนาะในใจของคุณเนี่ยเขาจะ action แบบนี้ใน 1 เดือนข้างหน้านับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนั่นเองนะคะ เอากล่องมาให้ดูด้วยเผื่อใครอยากรู้ว่าไพ่สำรับนี้คืออะไร แล้วอยากจะไปตามกันนะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ไปลองตามกันได้เดี๋ยวเปิ้ลจะปักตะกร้าเอาไว้ให้ด้วยนะเผื่อสนใจกันนะก่อนที่เราจะไปดูว่าเขาจะ action ทำอะไรต่อไป เหมือนที่บอกเปิ้ลจะดูก่อนเนะว่าเรื่องราววันนี้ที่ไพ่อยากจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องราวของใครเป็นคนโสด คนแอบชอบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนมีคู่แล้วทะเลาะกันหรืออะไรยังไงนะมาดูกันค่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์วันนี้นะไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใครนะคะ มาดูกัน ไหน ความสัมพันธ์เป็นยังไงมา The Magician 8 ไม้ The Sun ว้าว Justice นะคะ แล้วก็4ถ้วยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแบบสดใสร่าเริงกำลังแบบว่าจูบุกันเลยนะต้องบอกแบบนี้ เพราะว่าพลังงานไพ่ค่อนข้างจะสดใสมาก ขึ้นมาเป็น Magician แปลว่าเป็นช่วงของการคุยกัน เปิ้ลคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่เพิ่งเป็นคนคุยอาจจะแบบโสดอยู่เพิ่งได้มาสานสัมพันธ์กัน หรือเรียกว่าเป็นคนคุย ก็ได้แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้แน่นหนามาก เป็นคนที่ทำงานที่เดียวกันเรียนที่เดียวกันเคยทำงานที่เดียวกัน หรือเคยเรียนที่เดียวกัน แบบนี้ก็ได้เหมือนกันมันมีความเป็น The Sun เนอะมีความชื่นชอบในตัวของกันและกันมีการเรียนรู้พูดคุยทำความรู้จักแล้วก็สานสัมพันธ์ไม่ได้เห็นว่าปิดกั้นหมายความว่าตอนนี้ยังคุยกันอยู่เนอะเพราะมีไพ่8ไม้ด้วยเปิ้ลมองว่าคุณสองคนยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ทำความรู้จัก แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ แล้วก็ไม่ได้แบบ บล็อกไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าไม่คุยกันอะไรแบบนี้ แต่คุณอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วความสัมพันธ์เนี้ยโอกาสพัฒนามันจะมีมากน้อยแค่ไหน คือมันก็มีความชั่งใจเนอะมีไพ่ justice ขึ้นมาเปิ้ลถึงบอกว่าความสัมพันธ์ของเราอาจจะทำงานที่เดียวกันเรียนที่เดียวกันหรือเคยทำงานหรือเรียนที่เดียวกันก็ได้ มันมีไพ่สี่ถ้วยออกมาตรงเนี้ยเปิ้ลก็เลยมองว่ามันคงมีอุปสรรคปัญหาบางอย่าง ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดูติดขัด แล้วคุณก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะพัฒนาได้ไหมเนาะเพราะไพ่สี่ถ้วยมันเป็นไพ่ของความไม่ค่อยได้ดั่งใจเนาะคือเราอาจจะต้องการให้เขาพัฒนาเร็วกว่านี้ เขาก็ดูนิ่งๆ หรือเอ้ยมันเหมือนจะดี แต่บางทีมันก็ไม่ดี อะไรก็ได้อาสถานการณ์ความสัมพันธ์คือประมาณนี้มันใช่เรื่องราวของคุณไหม เป็นคนที่อยู่ในช่วงของการสานสัมพันธ์กันอาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรกันมากมายนะ เปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้แนบแน่น ยังไม่ได้แบบจริงจัง เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคนที่เป็นแฟนกันแล้ว หรือว่าแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะเป็นคนคุยเจอกันแล้วก็คุยกันแล้วมันมีความสุขแล้วก็ happy อยู่ในช่วงของการจีบจีบ flirt flirt อะไรแบบนี้มากกว่า แต่ว่ามันก็มีความไม่พอดีหรือความไม่ค่อยได้ดั่งใจอะไรบางอย่างแบบเราคาดหวังแล้วมันก็ไม่เป็นไปตามนั้นขนาดนั้นอะแบบนี้ก็ได้นะ ใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาลองดูกันค่ะว่าเรื่องราววันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าเขาจะทำอะไรต่อไปมาดูกันค่ะว่าณตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณอะ มาส่องความคิดนะล้วงจงล้วงใจเขาสักนิดนึงนะว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะนะตอนนี้ชอบไหมมีความพิศวาสหรือว่ามีความรักความชอบความคิดถึงคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขาในเชิงความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณนะเขาชอบคุณไหมเขารู้สึกยังไงนะคะมา ชอบคุณไหมรู้สึกยังไง แปดไม้อะอยากคุยอยากสานสัมพันธ์อยากเจออยากพัฒนานะควีนถือถ้วยดูดีนะ Hanged Man ทำไมล่ะ เก้าถ้วย6เหรียญ แล้วก็ The Empress เขาก็ดูชอบคุณมากเหมือนกันนะ ต้องบอกแบบนี้ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้เนี่ย อยากคุย อยากพัฒนา อยากเจอมากนะ มีความรักความชอบคุยแล้วมีความสุขเหมือน The Sun เลยอะมีความ happy ดีดา แต่โน้ตไว้นิดนึงเพราะเปิ้ลเห็น Hanged Man มันเหมือนสี่ถ้วยเนาะเหมือนตอนแรกที่เราคุยกันว่าทำไมสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้มันถึงมีความไม่พอดี หรือมีความไม่ค่อยได้ดั่งใจ พอถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณขึ้นมาเป็น Hanged Man อีก ขึ้นมาเป็น 6 เหรียญอีก แล้วก็มี 9 ถ้วยด้วย แล้วตรงนี้เป็น Empress ด้วยแปลว่าถามว่าเขาชอบคุณไหม ต้องบอกว่าคุณตรงสเปคเขามากเลยนะ คุยกันทุกอย่างมันดีหมดเลย แต่ให้โน้ตไว้ว่าจากพลังงานไพ่เนี้ย ถ้าเกิดมันมีอุปสรรคปัญหาอันนึงที่เปิ้ลเห็นเลยเนี่ย เป็นไปได้เหมือนกันนะ ว่าคุณไปเจอคนที่เขามีพันธะหมายถึงว่าเขาไม่ได้โสด หรือเขาไม่ได้อิสระ100%ก็ได้ เพราะมีไพ่ของการห้อยหัวแบบนี้เนอะคือคุยกับคุณแล้วมันก็ดี อยากสานสัมพันธ์อยากไปต่อ แต่มันก็มีความ เขาเรียกแหละมีความไม่พอดีในความสัมพันธ์นี้เนาะเหมือนกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะเอาเปรียบคุณอยู่ก็ได้เขาอาจจะมาแบบอยากคุยกับคุณนะ แต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้สามารถสานสัมพันธ์กับคุณแบบจริงจังได้ตัดสินใจไม่ได้คือมันเหมือนเป็นการห้อยหัวไปว่าเขาก็คิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดีเปิ้ลก็เลยมองว่ามันก็เป็นไปได้ว่ามันต้องมีอุปสรรคปัญหาบางอย่าง ซึ่งหลักๆเลยที่ขึ้นมาเห็นเนี่ยมันแปลว่าเขาอาจจะไม่โสด เขาไม่ว่างหรือเขาอาจจะแบบอะไรสักอย่างหนึ่งยังเคลียร์ตัวเองไม่เสร็จแบบนี้ก็ได้ แล้วเขาก็มาเจอคุณเขาอยากคุยอยากสานสัมพันธ์เขาชอบคุณตรงสเปคเขามากเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่าณตอนนี้เขาเหมือนเอาเปรียบคุณอยู่ แต่คุยแล้ว happy ไหม happy เนาะมันมีไพ่เก้าถ้วยคือลันลาแต่มันยังไม่สามารถขยับความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนได้ ถึงแม้จะชอบมากแค่ไหนก็ตามแปลว่ามันติดอะไรบางอย่างเปิ้ลก็เลยมองว่าอันนึงเลยหลักๆเลยคือเขาอาจจะยังไม่โสดหรือเขาอาจจะยังเคลียร์ตัวเองไม่เสร็จก็ได้ แต่ถ้าเกิดคนคนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาโสดนะ มันก็คงมีปัญหาบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม อาจจะด้วยเรื่องการเงิน อาจจะด้วยเรื่อง ความมั่นคงชีวิตหรืออะไรก็ได้นะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณชอบเขาเปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันยังไม่ค่อยพอดีกันเท่าไหร่เขาเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าเขาเอาเปรียบคุณเหมือนแบบเขาเห็นแก่ตัวหรือเปล่านะ ที่เขามาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้หมดเลยว่าเขามีแฟนละเขามาคุยกับคุณเขาเอาเปรียบคุณไหมนะ หรือเขาต้องมายืมตังค์คุณหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหมือนเอาเปรียบอะไรคุณบางอย่าง แต่ถามว่าตัดคุณขาดไหมต้องบอกว่าไม่ความรู้สึกที่มีต่อคุณคือมันดี ชอบตรงสเปคอยากคุยอยากเจอนะแต่ในใจลึกๆเปิ้ลคิดว่าเขาคงไม่ได้บอกคุณแบบตรงไปตรงมาว่าเขารู้สึกแบบขยับเขยื้อนไม่ได้นะตอนนี้ คืออยากคุยอยากเจอนะ แต่อาจจะทำอะไรไม่ได้มาก มันด้วยอะไรค้ำคอเขาอยู่เป็นไปได้ทั้งหมดนะ แต่ถ้าถามแค่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะที่เปิ้ลเห็นอะคือเนี่ยคุณเป็น Empress เลยนะแปลว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิง feminine masculine ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน LGBTQ ได้หมด เขามองว่าคุณคือแบบ perfect คุณดูดี คุณแบบคือตรงสเปคเขาเลยอะเขาชอบแบบไหนคือคุณเป็นแบบนั้นสำหรับในใจเขาเลย แต่มันมีเหตุผลบางอย่าง อย่างที่บอกแหละว่าเนี่ยอยากหยิบยื่นของขวัญให้อยากแบบรักนะ อยากแสดงออกมากกว่านี้ แต่มันทำไม่ได้อะมันเป็น Hanged Man แบบเนี้ยซึ่งคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อมันก็ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคุณถึงอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปไหมถ้าเกิดทำไมดูเหมือน moment มันดีจังเลย แต่ทำไมเขาดูไม่ขยับเขยื้อนเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออ่ะเปิ้ลขอเปิด Love Story Oracle หน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ด้วยไพ่Love Story Oracle สักนิดหนึ่งนะว่ามันจะตรงกับทาโร่ไหมนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ รักชอบรู้สึกยังไงผูกพันหรือว่าอะไรยังไงไหมเขารู้สึกไงกับคุณตอนนี้คะ Communication นี่ไงเห็นไหมอยากสื่อสารอยากเจออยากคุยคือแบบคุยกับเขาก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเงียบหายไปนะเปิ้ลนึงบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่น่าจะใช่ความสัมพันธ์ที่ไม่คุยกัน นอกจากว่าคุณจะแบบไม่คุยกับเขานะ คือเขาไม่ได้บล็อกคุณแน่ๆสำหรับความสัมพันธ์ในวันนี้เรื่องราววันนี้นะอยากคุยอยากสื่อสาร อยากแบบ ไม่อยากให้เงียบหายไปอะไรประมาณนี้ ความรู้สึกของเขาคืออยากเรียนรู้ทำความรู้จักสื่อสารพูดคุยเนี่ยอยาก ให้ของขวัญอยากคุยอยากอะไรเงี้ยมันยังอยากมี connection ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ นี่มีไพ่ hope ด้วย แปลว่าเขายังมีความหวังความสัมพันธ์นี้นะ ถึงบอกว่าเขาติดขัดอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แน่ๆ แต่ละคนก็อาจจะรู้ข้อจำกัดของคู่ตัวเองหรือของเรื่องราวของตัวเองเนาะการตัดสินใจอยู่ที่คุณ แต่ว่าอันนี้เปิ้ลมาเปิดให้เห็นนะว่าตอนนี้เขารู้สึกไง คือเขาก็ยังอยากไปต่อว่างั้นเถอะแต่อยู่ที่เราว่าเรายังอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะต่อมาเรามาดูกันค่ะว่า แล้วเขาจะ action ทำอะไร ต่อไปในความสัมพันธ์นี้เนอะนับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลยนะ คลิปนี้เป็น timeless ค่ะ เปิ้ลทำทุกเดือนก็จริง แต่ว่าโอเค คุณเข้ามาเจอคลิป EP ไหนเมื่อไหร่ก็ตามมันคือ energy ณวันนั้นของคุณไปข้างหน้าอีก1เดือนว่าใครคนนั้นที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยเขาจะ action ทำอะไรต่อไปกับคุณนะ คิดถึงหน้าเขาไว้นะ มาดูกันว่าเขาจะ action ทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้จะทักทาย จะพัฒนาความสัมพันธ์จะทำอะไรไหมนะคะอ่ะมาดูกัน เขาจะ action ทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ใน1เดือนข้างหน้านับจากนี้นะคะ มาไพ่บอกว่า อุ้ย สองถ้วย ตายแล้ว sweet มากนะจ๊ะ อ้าวทำไมเป็น3ดาบล่ะ โอ้ยอะไรกันเนี่ย เหมือนจะดี6ดาบนะจ๊ะ Queen ถือถ้วยมาอีกแล้วนะ แล้วก็ The Moon ค่ะ แล้วก็ Chariot เนี่ยเปิ้ลถึงรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคจริงๆ คือบอกไม่ได้เนอะเนื่องจากว่าคลิปนี้มันเป็น general ด้วยความว่าคลิปแบบนี้มันเป็น general reading เนอะมันก็บอกไม่ได้ว่าความปัญหาหรือข้อจำกัดในความสัมพันธ์ของคุณคืออะไร คือบอกเลยนะว่าชอบ หมายถึงว่าเขาก็ชอบคุณ คุณก็ชอบเขาใจตรงกันเนี่ยมันเป็นไพ่สองถ้วยเห็นปะคือความรู้สึกอ่ะมันดี แต่ว่ามันมีปัญหาว่าเขาเป็น Hanged Man เขาขยับไม่ได้ เขามีความเป็นสี่ถ้วยคืออะไรไม่ได้ แล้วพอมาเปิดถามว่า action ข้างหน้าเขาจะทำอะไร มันยังมีไพ่สามดาบอีก แล้วก็ไปเรื่อยๆ หมายความว่ามันมีความเสียใจ มีความผิดหวัง มันมีความแบบไม่ได้ดั่งใจ หรือมันไม่พอดี ไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้น มันต้องติดขัดบางอย่าง แล้วมันมีไพ่ The Moon ด้วย คือความวิตกกังวล คือเปิ้ลมองว่าเขาว่าชอบคุณแน่ๆ ในการ action เนี่ยแปลว่าในระหว่าง1เดือนข้างหน้านับจากนี้ไป ถ้าเกิดได้คุยกันนะ มันก็จะมีmoment sweet หวาน การพูดคุยกันของคุณสองคนจะดี แล้วเปิ้ลก็คิดว่ามันจะเป็นการพูดคุยในเชิงที่ มันไม่ใช่เพื่อนแน่ๆเนอะถ้าเกิดใครเพิ่งเริ่มต้นสายสัมพันธ์แล้วเป็นคนคุยแล้วคุณไม่มั่นใจว่าเอ้ยเขาชอบเราไหมเหมือนที่เราชอบเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็น2ถ้วยแปลว่าใจตรงกันแต่ว่าไอ้ใจตรงกันตรงนี้มันดันมี3ดาบขึ้นมาคือมันมีความแบบ รู้สึกผิดลึกๆหรือรู้สึกเสียใจหรือรู้สึกอะไรสักอย่างนึงแต่ความสัมพันธ์ก็ continue นะไม่ได้เห็นว่าคุณเลิกคุยกันแต่มันมีความกังวลไม่สบายใจว่าแล้วมันจะยังไงเพราะว่าก็ยังไม่เห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้คือถ้าเกิดชอบกันรักกันคุยกันดีมากก็ไม่ได้เห็นว่าเขาแบบจะขอคุณเป็นแฟนอะประมาณนี้เพราะว่า6ดาบกับ The Moon มันยังมีความคลุมเครือยังมองไม่เห็นอนาคตยังไม่รู้อะไรนะแล้วคุณก็มีความหน่อยนะ Queen ถือถ้วยกับ The Moon ขึ้นมาก็ต้องบอกว่า1เดือนข้างหน้ามันจะมีความอารมณ์อ่อนไหว emotional ได้ง่ายอาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นตัวเขาก็ได้ทั้งหมด มันยังมีความอารมณ์แปรปรวนทั้งคุณและเขาถามว่าเขามาคุยกับคุณมันก็เหมือน2จิต2ใจเนอะที่มันขยับไม่ได้อย่างที่เปิ้ลบอกมันต้องติดขัดอะไรบางอย่างเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงเรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องความไม่ได้อิสระคือมีแฟนแล้วใดๆก็ตามมันมี Chariot เห็นไหมมันมีม้า2ตัวสีขาวสีดำคืออารมณ์มันมีความแปรปรวนสวิงไปมาเนอะมี Queen ถือถ้วยก็เป็นไพ่อารมณ์แปรปรวนไพ่ The Moon ก็เป็นไพ่อารมณ์แปรปรวนเป็นธาตุน้ำหมดเลยนะแล้ว6ดาบกับ3ดาบอีกก็แปลว่าจริงๆลึกๆเลยเนี่ยชอบรักแต่การแสดงออกมันอาจจะดูอึดอัดนิดนึงใน1เดือนข้างหน้านี้คุณอาจจะงงๆว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีก็ได้หรือถ้าเกิดความสัมพันธ์มันไม่ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหรือดีหรือไม่ดีนะมันอาจจะ stable ก็ได้มันอาจจะสม่ำเสมอก็ได้แต่ในใจอ่ะเปิ้ลเชื่อว่าทั้งคุณทั้งเขาอ่ะมันก็มีความอัดอั้นอยู่ข้างในถามว่ากล้าพูดกันตรงๆไหมก็อาจจะไม่นะด้วยความว่าคุณก็อาจจะกลัวคำตอบก็ได้ว่าถ้าเกิดคุณถามเขาว่าตกลงเราเป็นอะไรกันตกลงเราเป็นแฟนกันหรือยังหรือเธอชอบฉันจริงไหมนู่นนี่นะเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็ปากหนักมากพอที่ก็ไม่กล้าพูดเพราะกลัวคำตอบก็ได้มันเลยขึ้นเป็น3ดาบเหมือนกันเนาะการ action ของเขาอ่ะมันก็เลยเห็นว่าเขาชอบคุณค่ะแน่ๆแต่ว่า1เดือนข้างหน้ามันอาจจะยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมถ้าเกิดคุณปล่อยไหลๆไปก่อนยังไม่ได้รีบร้อนว่าต้องการความชัดเจนอะไรและคุณก็รู้ว่าข้อจำกัดที่มีมันคืออะไรสมมุตินะแล้วคุณยังอยากไปต่ออยู่นะก็ปล่อยให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ไหลๆไปค่ะในเมื่อ moment ระหว่างการดีก็ให้เราอยู่กับปัจจุบันก็แล้วกันมีความสุขกับปัจจุบันนะถ้าเกิดคนคนนี้คือคนที่ใช่เปิ้ลก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนจาก The Moon เป็น The Sun ได้แต่ณตอนเนี้ยเราไปกดดันหรือเราอยากทำอะไรมันก็อาจจะไม่สามารถทำอะไรได้มันขึ้นอยู่กับเขาด้วยเปิ้ลคิดว่าตัวเขาเองก็มีความหวั่นไหวมากพอสมควรว่าจะต้อง action ทำอะไรต่อไปแฟนอยากมีนะสมมติเขาแบบโสดเนาะแต่ว่าเขามีปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงานการเงินหรือว่าความเครียดหรือว่าครอบครัวเขารู้สึกก็อยากมีแฟนนะแต่ว่ามันก็ยังติดขัดอยู่มันดูมีอะไรสักอย่างนึงอ่ะเปิ้ลก็อธิบายชัดๆไม่ได้แต่บอกให้คุณรู้แบบนี้เปิ้ลเชื่อว่าแต่ละคนรู้ว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาอะไรเนาะความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาติดขัดที่อะไรคือมันมีความผิดหวังเสียใจไม่ได้ดั่งใจมีความคลุมเครือยัง กังวลไม่สบายใจอยู่ ก็ปล่อยไหลๆค่ะไพ่6ดาบเนี่ยคือความสัมพันธ์ของคุณ2คนอ่ะมันก็เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่รักกันนะอยู่กัน2คนอาจจะยังไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้แบบนี้ก็ได้ยังคุยกันอยู่เห็นไหมมันเป็น moment แบบเนี่ยพายเรือกันไป2คนคือสวีทกันอยู่2คนเป็นโลกของเราอยู่ในแบบโลกของเรา2คนอาจจะยังไม่สามารถบอกเปิดเผยหรือว่าพัฒนาอะไรที่มันชัดเจนได้แต่ว่าคุณก็รู้กันเองว่าคุณรักกันอะไรอย่างนี้เนาะถึงแม้ว่าเราอยากจะแสดงออกเปิดเผยพัฒนามากแค่ไหนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังทำไม่ได้ในตอนนี้นะคะอันนี้ก็คือ energy ใน1เดือนข้างหน้าเปิ้ลคิดว่ายังดีอยู่ยังไปต่อแต่ว่ามันก็ยังมีความอีหลักอีเหลือในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะมีความสวิงขึ้นลงว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาหรือจะอยู่อย่างนี้ต่อไปหรือยังไงมันมีความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะมันก็เลยไหลๆไปเรื่อยๆคือไม่แน่นอนก็ไม่ได้สามารถตัดใจได้นะนึกออกปะคือไม่ใช่บอกถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่แน่นอนงั้นก็แบบตัดแล้วกันต่างคนต่างไป move on ก็ทำไม่ได้เพราะคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณแต่ถ้าบอกว่าจะพัฒนามันก็ติดขัดด้วยข้อจำกัดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ทำให้ความสัมพันธ์อ่ะ มันไปข้างหน้าไม่ได้เร็วอะใช้คำนี้ละกันเนาะอะต่อมา Love Story Oracle สักนิดหนึ่งอะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณ2คนใน1เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงนะเปิ้ลเปิดให้สัก3ใบละกันความสัมพันธ์ของคุณใน1เดือนข้างหน้านับจากวันนี้นะคะพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรคะความสัมพันธ์ของคุณ2คนจะเป็นยังไง3ใบนะ มา ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงเอ่ย Memory มันก็มีความทรงจำดีๆนะ Happiness เห็นไหมไพ่ใบนี้เป็นวาดเองนะแล้วก็ respect ค่ะยังจับมือกันอยู่เห็นปะยังไม่ไปไหน healing เนี่ย คือเปิ้ลคิดว่ามันยังมีอุปสรรคปัญหาเนอะไพ่ใบนี้มันยังดูมีความแบบต้องใช้ความเข้าใจค่อยๆเยียวยากันและกันมีความสุขในการพูดคุยกันอยู่แน่นอนมันมีความทรงจำดีๆระหว่างกันค่อนข้างเยอะมันผูกพันกันถึงแม้ว่าคุณจะเพิ่งคุยกันแต่คุณสามารถสร้างโมเมนต์ดีๆระหว่างกันในช่วงจังหวะเวลานี้ได้1เดือนนับจากนี้ไปมันจะเป็น energy ที่ happy นะถ้าไม่ได้คิดว่ามันแบบมันไม่พัฒนาหรือมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะมันมีความ happy มันมีความแบบสามารถสร้างภาพจำดีๆระหว่างกันได้แล้วก็ยังอยากจับมือกันอยู่นะดูจากภาพยังเป็นมือสีขาวกับสีดำเหมือนม้าตรงนี้เลยที่เป็นขาวดำเหมือนกันแปลว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันถ้าคุณสองคนพยายามเรียนรู้ทำความเข้าใจ blend เข้าหากันมันมีสิ่งที่คุณต่างกันค่ะแต่มันก็มีความที่คุณยังอยากจับมือกันอยู่แม้จะมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามขอให้คุณเขาเรียกอะไรนะเคารพซึ่งกันและกันเนอะแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะโอเคถ้าเขาไม่พร้อมคุณก็อย่าไปกดดันเขานะไม่ต้องไปถามว่าเราเป็นอะไรกันหรืออะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นการก้าวล่วงหรือแบบมากเกินไปทำให้เขาอึดอัดใจอ่ะเราก็เคารพเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเคารพเขาเขาก็จะไม่เครียดพลังงานความสัมพันธ์มันก็จะดีรวมถึงเราก็ต้องเคารพตัวเราเองด้วยเนอะอะไรที่เราไม่โอเคเราก็อย่าไปยอมประมาณนี้มันเหมือนทั้งเคารพเขาแล้วก็เคารพตัวเราเองด้วยเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเราต้องไปยอมเขานะเพราะฉะนั้นอะไรที่คิดว่าจะทำให้เขาไม่สบายใจเราอย่าทำแปลว่าเราเป็นคนมี EQ ที่ดีเราเป็นคนมีมารยาทเราเป็นคนที่เข้าใจ นะถ้าเกิดมันขึ้นมาแบบนี้เปิ้ลเชื่อว่าคุณรู้ว่าเหตุผลที่พัฒนาไม่ได้เพราะอะไร ขอให้คุณยอมรับเข้าใจแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอ่ะมันก็จะโอเค รวมถึงเราก็เคารพตัวเราเองด้วยเหมือนกันว่าอะไรคือจุดยืนของเรา อะไรที่เรายอมได้อะไรที่เรายอมไม่ได้จำเป็นต้องสมดุลอ่ะไพ่เนี่ยขาวดำอย่างเงี้ยมันก็คือการสมดุลเหมือนกันนะมันไม่มีความแบบคุณจะซ้ายสุดขวาสุดมันก็ไม่ได้ คุณจะขาวสุดดำสุดมันก็ไม่ใช่ มันอาจจะต้องมีการ blend มันอาจจะต้องมีการหาสมดุลหาจุดตรงกลาง แต่ละคนสมดุลไม่เท่ากันค่ะว่าอะไรคือความพอดีที่คุณเคารพเขาด้วย แล้วคุณก็เคารพตัวเองด้วย ไม่ใช่เคารพเขาอยู่ฝ่ายเดียวแล้วทำให้เรารู้สึกด้อยค่า หรือเคารพตัวเองจน ทำให้เขาอึดอัด แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์นี้มันก็จะไปต่อไม่ได้ประมาณนี้เนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราว่ากัน 1 เดือนข้างหน้า ถ้าเกิดคุณชอบ EP นี้คุณชอบ nextmove แบบนี้ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเปิ้ลได้นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอาไว้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้มากๆ อยากให้กำลังใจเปิ้ลก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ